ไม่กระดกเลยอ่ะ
เอาละ เงินคุณหมอกินไม่ได้ฮะตอนนี้นะ
มือล้วงมือล้วงเอา
เงินนั่นในอำเภอ
เดี๋ยวเราสั่งให้ รัฐมนตรีพลังงานให้เข้ามาช่วยดูแลมากขึ้น เพราะฉะนั้นกรมการพลังงานส่งเจ้าหน้าที่มานั่งอบรม ให้ว่าจะต้องยังไงเขาจะให้เงินกองทุนพลังงานทดแทน ให้ใช้เงินก้อนนั้น
มือล้วงเอา
เป็นเขื่อนพลัง
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยอ่ะ แนบไป
เป็นฝาย น้ำติดกับไฟฟ้าเล็ก
ต้องกลับไปบนตั้งเราไว้
อ้าว
หงายขึ้นเลยหงายขึ้นเลยหงาย
กระดกกระดก ยากยาก
มันเอาจมูกไปชนอ่ะ อ้าวว่างไว้ก่อน
เอามารับที่มือผู้ว่าดีกว่ามั้ง
เอามาเอามาเอามา แน่นอนแน่นอน
มามา ง่ายดีเอาต้องออกสะเก็ดข่าวนะหนีบเราไม่ได้เนี่ย อ้าว เก่งมาก